หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทมเพลตต่างๆของ Google Site แล้วนะครับ วันนี้ในส่วนของกระผมนะครับก็จะมาพาทุกท่านเรียนรู้เกี่ยวกับธีมนะครับของ Google Site ของเรานะครับว่ามีธีมอะไรบ้าง หรือถ้าเราจะเพิ่มธีมของเราเข้าไป เราจะเพิ่มได้แบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะไปกดที่ตรง Portfolio ที่เป็นเทมเพลตสำเร็จรูปก่อนนะครับ เมื่ออัปโหลดมาแล้วนะครับ ที่ปรากฏขึ้นก็จะเป็นเทมเพลตนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถเปลี่ยนข้อความในบริเวณกรอบนี้ หรือสามารถเปลี่ยนรูปภาพได้นะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนแค่ตรง บริเวณเฉพาะข้อความนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นชัดเจน สมมุติว่ายังเป็นผู้หญิงคนนี้อยู่ ขออนุญาตตั้งชื่อน่ารักน่ารักให้เขานะครับ I am Jane I am Jane นะครับ แล้วเจนเป็นใคร เจนก็เป็น teacher นะครับ I am a teacher โอเค from location เป็นสถานที่ทำงาน ขอใช้เป็นตัวย่อ K T K P ครับผม ต้นแก้วผดุงวิทยาลัย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาดูที่ธีมทุกท่านต้องมาดูด้านทางฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือนะจะมี insert ใช่ไหมหัวข้อข้างบนมี insert มี page แล้วก็มี themes ตรงนี้สามารถกดไปที่ theme ได้เลย โอเค ทีนี้ในบริเวณนี้นะครับ ตรงฝั่งธีมเนี่ยจะมีธีมให้เราเลือกใช้หลายธีมมากเลย ไม่ว่าจะเป็น simple Aristotle Diplomat Vision Level แล้วก็ Impression ซึ่งธีมพวกนี้นะครับเป็นธีมสำเร็จรูปนะครับ สามารถกดเลือกใช้ได้ อย่างเช่นณตอนนี้ไซต์ของเราเป็นธีม Simple นะครับ ซึ่งตรงธีม Simple นะครับที่เป็นตัวอย่างแรกนี้ จะมีสี ห้า สีอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ทุกท่านสามารถแตะเพื่อที่จะเปลี่ยนสีของบริเวณ ที่เป็น Google Site ของเราได้ รวมไปถึงสามารถเปลี่ยน รูปแบบตัวอักษรได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็น Light Classic นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็น Heavy นะครับ ซึ่งตัวอักษรก็จะเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะครับ หรือทุกท่านอาจจะใช้เป็นธีมอื่น เช่น Aristotle นะครับ ลักษณะรูปแบบหน้าจอก็จะต่างไปนะครับ แล้วก็มีโทนสีที่ที่เป็นโทนอีกแบบหนึ่งนะครับ รวมไปถึงลักษณะไซส์ก็ก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งขออนุญาตกดเป็น ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีรูปแบบที่ต่างกันไป ลองเปรียบเทียบระหว่าง Aristotle แล้วก็ Simple นะครับ จะมีความต่างกันในรูปแบบตัวอักษรและก็โทนสีนะครับ ซึ่งทุกเทมเพลตตรงนี้นะครับ ที่เป็นเป็นเทมเพลตธีมนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคงั้นขออนุญาตกดเพื่อเปรียบเทียบลักษณะ ธีมตัวอย่างที่เป็นธีมสำเร็จรูปของ Google ให้ทุกท่านดูนะครับ เริ่มที่ Simple นะครับ ดูลักษณะตัวอักษรนะครับ Aristotle Diplomat Vision Level Impression นะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ โทนของแต่ละธีมนั้นก็จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งเมื่อเราเลือกธีมตรง นี้แล้วนะครับ ที่เรากำหนดธีมหมายถึงกำหนดธีม Google Site ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะหน้าใดหน้าหนึ่งนะครับ อย่างเช่น บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเปลี่ยนธีมตรงหน้า Home แล้ว About ก็เราไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง แต่เมื่อ Home นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบไหน ทั้งหมดก็จะเป็นธีมเดียวกัน ใช้รูปแบบโทนสีแพทเทิร์นตัวอักษรเดียวกันทั้งหมดครับผม ซึ่ง ตัวนี้ทุกท่านก็ ให้สังเกตดีๆนะครับ ซึ่งตอนที่ผมใช้ครั้งแรกนะครับ ก็เข้าใจว่าแต่ละเพจไม่เหมือนกัน ทำ ทำหน้า Home เสร็จแล้วไปทำหน้า About แล้วไปทำหน้า Project Page คนละธีม แต่ปรากฏว่าพอมาใช้จริงๆ อ๋อ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไปแบบไหน มันก็จะใช้เป็นธีมล่าสุดที่เราเลือกใช้นะครับ ดังนั้นให้ให้ทุกท่าน ดูดีๆว่าอยากใช้ธีมแบบไหนนะครับ สามารถเปลี่ยนสีโทนได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นธีม Level เนาะ ก็เป็นโทนเหลือง โทนฟ้า โทนชมพู โทนเขียว แต่ก็เป็นสีเทา หรืออย่างเช่นตัวผมเองนะครับ ใช้เป็นธีม Vision ในการคุมโทน Google Site ก็จะใช้เป็นโทนสีฟ้า น่าจะเป็นโทนสีโรงเรียน แต่ทุกท่านเมื่อใช้ทุกท่านสามารถเปลี่ยนสีได้ เช่นตัวนี้เป็น สีออกชมพูหน่อย สีม่วง สีเขียว หรือสีเทาอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าทุกท่าน กดตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนสีโทนของ ธีมได้นะครับ แต่แนะนำว่าให้ใช้เป็นเครื่อง พี ซี นะครับ จะมีความสะดวกในการเปลี่ยนธีมมากกว่านะครับ เนื่องจากตัวนี้ใช้ ผมยังใช้ใน iPad นะครับ ก็จะมี ข้อติดขัดเล็กน้อยในการเปลี่ยนโทนสีนะครับ อ่ะนอกจากโทน นอกจากธีมนะครับ ขอโทษครับ นอกจากธีม นะครับ ที่ที่ Google Site มีให้เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ท่านยังสามารถสร้างธีมของตัวเองขึ้นมาได้ โดยที่บริเวณด้านบนสุดของฝั่งธีมนะครับ จะมีที่เขียนว่า Custom Custom ก็คือทำเองจัดเองนะครับ ก็กดไปที่เครื่องหมายบวกที่เป็นกรอบตรงนี้ จากนั้นตั้งชื่อครับผม เช่นผมตั้งเป็น Joey ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค จากนั้นเขาจะให้ add logo นะครับ appear on the top of your site มันจะปรากฏนะครับ ผมขออนุญาต upload โลโก้ ขออนุญาตใช้เป็นโลโก้โรงเรียน ผมจะใช้เป็นโลโก้โรงเรียนนะครับ อ่ะ ใช้ตัวนี้ จากนั้น add banner image banner ตัวนี้จะมาเป็นคุมโทนข้างบนนะครับ ท่านก็อัปโหลด อ่ะ ทีนี้เมื่อท่านเลือกรูปโลโก้หรือรูปตรงบริเวณนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถมาเลือกสีได้ ตัวนี้เป็น preset color ซึ่ง Google Site นั้นได้เลือกสีที่ลงตัวกันให้แล้วนะครับ ว่าโทนสีประมาณไหน จะใช้แบบไหนนะครับ หรือท่านจะมากดที่ custom color ก็คือให้สามารถเลือกเองได้ว่าอยากได้โทนสีประมาณไหนนะครับ อย่างเช่นเรากดที่สีโทนนี้ ก็จะมีตัวอย่างสีหลายเฉดมาให้เราเลยนะครับ ว่าอยากได้สีประมาณไหน อยากได้อ่อนอยากได้เข้ม อย่างเช่นวันนี้ผมอยากทำเป็น ไซต์ที่ค่อนข้างเป็นรักโลกหน่อย ผมขอจะจะใช้เป็นสีเขียว ขอไปเริ่มที่สีเขียวเข้ม จากนั้นสีต่อไปขอเป็นสักเหลือง และสีต่อไปเป็นสีน้ำตาล เป็นโทนแบบ earth tone นะครับ เป็นสีโลก รักโลกประมาณนี้นะครับ ก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูฟอนต์นะครับ ฟอนต์ในนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้มีฟอนต์ตัวอย่างให้เราดูว่าเราอยากให้ headband มันเป็นลักษณะไหนนะครับ บนสุดอย่างเช่นขอน่ารักหน่อย ก็เลือกเป็นฟอนต์ Pacifico นะครับ Body text หมายถึงตัวเนื้อความนะครับ อยากให้ออกมาเป็นข้อความแบบไหนนะครับ อย่างเช่นไซต์นี้ท่านอาจจะไม่ได้ทำเป็น portfolio หรือ e-folio นะครับสำหรับตัวคุณครู อาจจะทำเป็นไซต์สำหรับให้นักเรียนมาศึกษาหาความรู้นะครับ อยากให้มันมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กหน่อยนะครับ อาจจะใช้เป็นตัวอักษรที่เป็นลายมือเด็กหรือดูแบ๊วๆอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ดังนั้นก็กด create theme เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นธีมของเรานะครับ ซึ่งมีตัวอย่างดังนี้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีดังที่เราได้เลือกแล้วนะครับ เห็นไหมด้านบนสุดก็จะมีโลโก้ของเราโผล่อยู่นะครับ โทนของ Google Site ของเราก็จะเป็นโทนในลักษณะแบบนี้นะครับ ดังที่เราได้เลือก ทีนี้เมื่อเรา create theme เสร็จแล้วอยากเปลี่ยนโทนสีได้หรือเปล่า ได้ครับ อย่างเช่น อุ๊ย โทนนี้มันดูไม่เข้ากันกับสีโลโก้ฉันเลย ฉัน อยากได้แบบลักษณะให้มันดูเป็น เนื้อเดียวกันกับโลโก้ ดังนั้นในระบบของเรานะครับของ Google Site เนี่ยก็มีการอิงเอารูปโลโก้นี้มาตีเป็นเฉดสีให้เราด้วย เราอยากจะใช้สีไหน อืม เข้มไปนะ เปลี่ยนโทนสีอื่นได้ไหม ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นโทนนี้มันจะเป็นโทนฟ้าทั้งหมด สีที่เป็นสีอักษรนำก็จะเป็นโทนฟ้า หรือท่านอยากเปลี่ยนเป็นโทนอื่นได้ไหมได้นะครับ ก็สามารถลองกดตรงที่มันเป็น color preset ที่อยู่ข้างบนนะครับ ที่เป็นเซตที่เขาจัดมาให้แล้ว ลองเปลี่ยนรูปแบบสีไปได้เรื่อยๆนะครับ อยากได้โทนดำ โทนเข้ม โทนสว่าง สีพาสเทล ก็ได้แล้วแต่ ว่าเราอยากได้แบบไหนเลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนฟอนต์ได้ไหม ได้นะครับ ก็กดที่ตัวอักษร ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษร อย่างเช่นตัวนี้มันดูดูยากไปสำหรับเด็กนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวอักษรอื่น สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาเป็นอักษร light หรือ medium นะครับ สามารถตั้งโทนได้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด เนื่องจากว่าเราเป็นผู้ custom เองนะครับ สี background อยากเปลี่ยนสีหรือไม่เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนกดจาก transparent top นะครับ ก็จะเปลี่ยน headband ตรงนี้ นะครับ หรืออยากเปลี่ยนตรง component อยากเปลี่ยนสีเป็นเฉดอื่น ก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ fill button อ๋อ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ สมมติดู button แบบนี้ button นี่หมายถึงปุ่มกดนะครับ ซึ่งจะสามารถแทรกลิงก์ได้นะครับ ซึ่งวิทยากรท่านต่อไปจะแนะนำวิธีการแทรกลิงก์นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ นะครับ outline button ก็คือกรอบนอกของปุ่มอยากเปลี่ยนสีหรือไม่เปลี่ยนได้นะครับ ตัวอักษร text คือสีอักษรนะ ประมาณนี้นะครับ divider คือตัวเส้นขีดแบ่งนะครับ ซึ่ง ในนี้ไม่ได้ใส่ divider ไว้ เดี๋ยวผมจะขอทดลองใส่ divider นี่นะครับ จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ท่านสามารถเปลี่ยนได้ในธีมนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีอย่างเช่นตอนแรกเป็นสี เบาๆเราก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า นะครับอยากให้น้ำหนักเส้นเป็นขนาดไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมมติว่าเป็น ห้า เส้นก็จะมีความหนาขึ้น นะครับ ส่วนนี้เหมือนกันเมื่อเราแทรกลิงก์เข้ามาก็สามารถเปลี่ยนสีของลิงก์ได้เช่นกัน นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ครับผม อ่าเมื่อเรา ตั้งธีมที่เราสร้างขึ้นนะครับมันก็จะมาปรากฏในหน้าไซต์ของเราว่านี่เป็นธีมของเราเองนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้รวมไปถึงถ้าท่านเบื่อธีมของท่านท่านก็กดกลับมาใช้ Simple หน้าไซต์ของเราก็จะกลับมาเป็นรูปแบบ ที่เป็นเทมเพลตพื้นฐานของ Google แต่ถ้าเมื่อไรเบื่อนะครับโอ้ รอบนี้เป็นการให้เด็กเข้ามาสัปดาห์ที่สองสีมันโทนเดิมเด็กรู้สึกเบื่อเราก็กดกลับมาใช้ แบบที่เราเซตไว้ได้ซึ่งตรงนี้นะครับท่านสามารถเซตรูปแบบของท่านได้มากมายนะครับอาจจะเซตเป็น Joey ห้าห้าห้า Joey สามสามสาม อย่างนี้ได้นะครับตั้งชื่อตามที่ที่ท่านชื่นชอบนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นโทน ตามหัวข้ออย่างเช่นวันนี้ฉันสอนวิชาภาษาอังกฤษฉันอยากได้โทนแบบเป็นธงชาติอังกฤษอาจจะเป็นน้ำเงินแดงขาวเนี่ยท่านก็สามารถกำหนดได้ ครับผม เมื่อเราปรับใช้ธีมแล้วนะครับสีและข้อความนะครับในหน้าจอจะปรากฏแบบไหนนะครับทุกท่านสามารถกดดูได้ที่สัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับตรงข้างบนนะครับ เมื่อเรากดดูแล้วจะเห็นตัวอย่างนะครับว่าจะออกมาในลักษณะไหนนะครับสามารถกดดูตัวอย่างได้อย่างเช่นตัวอย่างที่โชว์อยู่ณตอนนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เป็นเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับตามสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านล่างนะครับต่อไปเราจะมาดูในแบบหน้าจอ iPad นะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ครับผมก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้หรือจะมาดูในหน้าจอโทรศัพท์จะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะ เอ่อ บอกทุกท่านก็คือเวลาที่ทุกท่านใช้ธีม หรือใช้ตัวอักษรที่อยู่ในธีมต่างๆเนี่ยเลือกรูปแบบตัวอักษร พยายามให้ทุกท่านกดมาดูตัวอย่างหน้าไซต์นะครับว่าเมื่อมันอยู่บนโทรศัพท์มันจะเป็นลักษณะนี้อยู่บนจอแท็บเล็ตจะเป็นแบบนี้และอยู่บนคอมพิวเตอร์จะเป็นแบบนี้เนื่องจากว่า คนที่ออกแบบไซต์ เหมือนเรานะครับที่ที่สร้างไซต์ขึ้นมาเราก็ต้องมีความคิดที่อยากจะให้ไม่ว่าไซต์ของเราจะเปิดในเครื่องแบบไหนก็ให้มันดูสวยงามและสมดุลใช่ไหมครับดังนั้นถ้าหากบางทีท่านกำหนด ตัวอักษรใหญ่เกินไปเมื่อเด้งมาอยู่หน้าจอตัวอย่างโทรศัพท์แล้วปรากฏว่าหน้าแรกที่เปิดขึ้นมาเป็นตัวอักษรอย่างเดียวเลยอย่างนี้นะครับก็จะไม่สวย ไหนเดี๋ยวผมจะลอง ลองให้ทุกท่านดูนะสมมุติว่าเราเห็นว่าเออตัวอักษรมัน หน้าไซต์ของเรามันดูตัวเล็กไป สมมุติถ้าเราไปเพิ่มตัวอักษรให้มันขนาดใหญ่ขึ้นมาแบบสัก เจ็ดสิบสอง อ่ะหรือไม่ เจ็ดสิบสอง เพิ่มให้ใหญ่ขึ้นสักหน่อย อย่างเช่นเป็นสักอ่ะเจ็ดสิบสอง ในหน้าจอเอ่อเวลาแสดงตัวอย่างเนี่ยแต่ละหน้าก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นในโทรศัพท์ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในแท็บเล็ตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง และในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเหมือนที่ผมเตือนท่านนะครับว่าในตอนที่เราออกแบบเนี่ยให้เรากด กดมาดูตัวอย่างเสมอนะครับว่าอ๋อถ้าอยู่หน้าจอนี้จะเป็นแบบนี้อ๋อ อย่างนั้นฉันกลับมาเปลี่ยนดีกว่าให้มันดู พอดีกับทุกหน้าจอ นะครับ อ่าหลายท่านมีคำถามนะครับว่าอ๋อถ้าสมมุติว่าฉันอ๋อเคยสร้าง Folio ของฉันไปแล้วอะครั้งหนึ่งฉันจะกลับมาเปลี่ยนธีมของฉันได้ไหม คำตอบก็คือได้นะครับ ก็หน้าไซต์ของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ อย่างเช่น อันนี้คือตัวอย่างของผมเองนะครับ เป็นไซต์ส่วนตัวของของผมเองนะ ซึ่งผมใช้เป็นธีมที่เป็น Vision นะครับ Vision สีฟ้า ซึ่งบางครั้งผมเคยเปลี่ยนสลับมาใช้สีน้ำเงิน ตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ หรืออยากกลับมาใช้ Impression ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ดังที่ผมแจ้งเตือนท่านก็คือเมื่อท่านเปลี่ยนธีมตัวอักษรของท่านก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เหมือนดังที่เห็นในตรงนี้ก็จะไม่สมดุล ดังนั้นในแต่ละครั้งนะครับที่ท่านเปลี่ยนธีมใน Google Site ต้องกลับมาเช็คตัวอักษรเนื้อความต่างๆ ว่าให้มันเหมาะสมกับหน้าจอนะครับ อ่ะ อย่างเช่นถ้าอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กปกติ ซึ่งเราก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ หรือถ้าอยู่ใน iPad ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือในโทรศัพท์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะเห็นเฉพาะตัวอักษรดีดขึ้นมาก่อน อย่างนี้นะครับ ดังนั้นเวลาเปลี่ยนธีมให้ท่านเช็ครายละเอียดภายในด้วยนะครับ ว่าธีมของท่านนั้นตัวอักษรต่างๆมันยังอยู่สวยงามสมดุลหรือเปล่า นะครับ หวังว่า หัวข้อนำเสนอเรื่องธีมของ Google Site ในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ท่านใดที่มีความรู้เรื่องการจัดสร้างธีมหรือการปรับใช้ธีม Google Site สามารถให้คำแนะนำแก่ผมได้นะครับ รวมไปถึงหากท่านมีคำถามสามารถสอบถามเพิ่มเติมผ่าน ไลน์คณะทำงานชั้นเรียนออนไลน์ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ